ไปตรงหมูวิ่ง
นี่ด้วย เอาใบไม้ออก
โอ้ยหนูไปด้วย
เนี่ยก็แบอย่างนั้นน่ะเนี่ย
นี่เหรอ โอ้ แข็งด้วย นี่แม่ นี่อีก นี่ โห
นี่ไปส่งเดช
นี่เห็ดอะไรไม่รู้
กินชักไปเอาแมวมัน
นี่ โอ้สวยมากเลยโอ้ปูเต็มเลย ห้าหกลูกโอ้ปูนี่เป็นแหนเลย เต็มเลย นี่ เต็มเลย โอ้โหเป็นเลยเต็มเลย ได้แล้ววันนี้ นี่ไง นี่นะ มันเป็นอย่างนี้ เอาปูมาไป โหเต็มเลย ลองกวาดตรงนี้ก่อนนะ เห็นหรือเปล่า โอ้ นี่ก็ใช่นะ อ่ะ เก็บ เก็บเก็บ นี่นี่ดูเก็บเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่แล้ว เก็บเลย
นี่นะ
อืม ใช่ นี่ก็ใช่เนี่ย นี่ ใช่
โอ้ยตรง
อุ้ย อันนี้สี่ลูกอ่ะโอ้อันนี้เป็นแหนเลยเนี่ย นี่โอ้โอ้ไม่ใช่สี่นี่ ห้าหกลูกอ่ะ ตรงเนี้ย นี่อีกยังไม่หมดปูนี่ นี่ก็ใช่นะ โอ้ อันนี้เสียแล้ว อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อ เอาไว้เป็นเชื้อกบดินไว้ อันนี้ก็ใช่
หานี่วิ่ง
โอ้อันนี้ก็ใช่ โอ้ เยอะมาก ไปกันต่อ ไปหากันต่อ อุ้ย นี่ ดู หัวหายไปเลย
อืมอืม
ถ้างั้นไม่มีปะ
อืม นี่ทั้งลงดินทั้งลง
ไม่ใช่อ่ะ ลูกยาง มีไหม เอาลืม ฮัลโหลฮัลโหล โอ้สวัสดีค่ะไปต่อ ไปต่อไปต่อ มีไปอุ้ยนี่ไงปู่มันแก่ โหเต็มเลย ทางเนี้ย ไม่มี เฮ้ยเนี่ยไม่ใช่ เนี่ยถอยหลังที่ปู่ทางนี้มีไหม นี่ไงปู่
ไหน
ขี้ดิน <laughs> ไม่ใช่ ได้กี่ลูกแล้วล่ะพอละพอกินแล้วมั้ง เอาอีกเอาอีก ตรงนี้ปู่เก็บไปยัง
แกะมาแล้ว
นี่เอา
นี่วะใช้ป่ะเนี่ยใช่
ใช่นี่เอา
ใช่เลยนะ
ส่งลูกหน่อยนี่
อืม
ต้องขุดดูนี่ลูกใหญ่ นี่นี่ลูก
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ลูกเล็ก
นี่ก็ใช่เนี่ยกบไว้ก่อนเฮ้ย กบไว้ก่อนหูเยอะเลย เป็นแหน่เลย มันจะขึ้นเป็นปะก็ไม่รู้นะ กบไว้ก่อนเดี๋ยวหนูมาหาใหม่